สติกเกอร์ส่งและพิมพ์ต่างๆนะครับที่มันผิดแปลกนะครับเขาสิมองว่าเป็นสแปมที่เป็นเพศหญิงเพศชาย บ่ได้ทั้งสิ้นครับ เฮาสิไปเอา อันนั้นนี่เขามาลงไปรับ อ่าทักทาย ไปรับทักทายแล้วก็คอมเมนต์กันนะครับ สานฝันนะครับมาหาตามเฮาได้ถูกต้องมองนี่ว่าเฮาทำงานอยู่หรือบ่ทำงานนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ฉะนั้นก็ให้พี่น้อง อ่าเพื่อนๆ อ่า บ่ระวังนะครับบ่ระวังเพราะว่า มันเป็นกฎระเบียบอ่ามาตรฐานชุมชนนะครับ คำพูดที่แสดงถึงความเกลียดชังนะครับเนื้อหาที่รุนแรงเพิ่นก็ไว้เว้ากันเด้อพี่น้องโดนกันนะครับ ครับเพราะฉะนั้นเฮาต้องเฮาต้องเว้าไปตามถือกฎระเบียบเขาที่เขาเขียนมาครับ อ่าอยู่ในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่นาทีนะครับ เพื่อนๆที่ให้ความสนใจครับ เขาก็สู้กันไปไล่สดกันไปทำหน้าที่ของเขาโดย โดย โดยสมบูรณ์นะครับใหญ่เสด็จ มาหาสู้มาแบ่งใจให้ความรู้อยู่เสมอ อย่ามีเฝ้าแล่นหนีพี่น้องหรือหาท่านใดทันทีมันเป็นไปบ่ได้นะครับ ถ้าหากท่าน บ่เฮ็ดปฏิสัมพันธ์กับ กันต่อกันอย่างต่อเนื่องนะครับอำพรางนะครับ หลอกลวงปิดบังอำพรางครับ บ่ได้นะครับ ก็คือที่เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับ สำหรับ ท่านที่มีโอกาสเข้ามาสัมผัสนะครับ สัมผัส นโยบายของ partner นะครับ ขณะนี้ก็ กินน้ำกินทา เข้ามาร่วมทำกิจกรรมร่วมกันนะครับมันเป็นสิ่งที่ดีนะครับทักทายครับทักทาย การเก็บข้อมูล ใส่เป็นอนุสรณ์ เก็บข้อมูลไว้เป็นอนุสรณ์กับบ่ดีนะครับข้อมูลก็เก่าหลังๆ ก็จะให้สามารถให้เพื่อนได้เข้ามารับรู้และ ปฏิสัมพันธ์กันได้อย่าง จากต่อคำเตือนจอคำเตือนหน้าเฟซบุ๊กเฮาหรือเนื้อหาที่ได้รับอนุญาตอ่า อ่า แต่ปรากฏปฏิสัมพันธ์กันนะครับ อ่าการทำปฏิสัมพันธ์กันนะครับ อ่าขันพี่น้องบ่ทำอย่างต่อเนื่องขันพี่น้อง คำว่าองค์กรและบุคคลที่สามนอกจากในห้องไร่เท่านั้นนะครับห้ามนำมาเว้าเป็นเด็ดขาดครับ ห้ามนำมาเว้าครับพี่น้องเนาะ ทางเป้าจากการลา รอรับ เพื่อน ครับ คือเขาบ่ให้ไหมครับ เนาะครับเนาะ กับ การ เนื้อหาที่บ่เหมาะสมนะครับ อ่า การฉ้อโกงและการหลอกลวงนี่ก็คือ เบ้าเท็จต่างๆแหละครับหลอกลวงให้ บิดบัง ว่าไรนะครับสิ่งเหล่านี้ ห้ามไว้เฮ็ดนะครับ อย่าง ตรงไปตรงมาอย่าง เห็นได้ชัดนะครับการไล่สดนะครับต่อไปก็ที่เป็นการไล่สดที่คือปฏิสัมพันธ์เพื่อนอย่างต่อเนื่องนะครับนี่เฮาก็ให้มาตลอดนะครับเฮาก็ให้ ครับ ที่นี่เฮาก็ ให้ผู้ใส่มีมีอายุตั้งแต่สิบแปดปีขึ้นไปนะครับหรือสิบห้ามตั้งแต่อายุสิบแปดปีลงมาห้ามครับเป็นระยะที่พอเหมาะนะครับ เฮาก็ที่ทำการไล่สดอย่างพอเหมาะการส่งวิดีโอ สามสี่ นาทีอาจไปนะครับการที่ไม่เกิดขึ้นนะครับอ่าครับ อ่า หลังจากนั้นก็ติดตามเพื่อนเชื่อมโยงมาติดตามอ่า อ่าคลิปเฮานะครับ การให้ความผิดผิดถูกถูก การให้ข้อมูลผิดผิดถูกถูกกะ มันกะ ถูก ครับ บ่ได้แต่ว่าพิมพ์เป็นข้อความบ่ได้ ต้องจื้อไว้นะครับเนาะ การใช้ ความปลอดภัยบนโลกไซเบอร์นะครับอันนี้เป็นห่วงกันนะครับ อาจคุณที่อาจที่ไปปิดผิดกฎระเบียบกฎหมายทั้งบ้านเมืองเป็นสีเหลืองนะครับเพิ่นจะห้ามว่าเพื่อห้ามเพื่อที่ เพื่อหา เพื่อห้ามที่ต้องได้รับ เนื้อหาที่ต้องนะครับมหา อาจจะ อ่านอ่านบ่ออกบ่ตกภาษาอังกฤษนำครับ ว่า คือเขาบ่ให้ไหมครับ เนาะครับเนาะ กับ การ เนื้อหาที่บ่เหมาะสมนะครับ ครับพ่อแม่มองผิดๆนะครับ บ่บ่แม่นว่าท่านที่กดแชร์หรือ มาทักหลังบ้านนัดให้เพื่อนไป ฉะนั้นก็ให้พี่น้อง อ่าเพื่อนๆ อ่า บ่ระวังนะครับบ่ระวังเพราะว่า มันเป็นกฎระเบียบ ครับในช่วงนี้เฮาก็ แนะนำทรงเดช แนะนำล่วงหน้าว่าไรนะครับมันเป็นถึงอาชญากรรมอาชญากรรมบอก ผิดกฎระบบสากลในระบบมโลกไซเบอร์ครับ พฤติกรรม บ่น่าไว้วาง สนใจในทำ สร้างรายได้ในระบบเรียวกันนะครับในระบบ เอ ไอ กันนะครับตอนนี้ก็ การชักชวนครับเข้าใจบ่ครับบ่บ่แม่นว่าทางเพศสัมพันธ์เด้ครับ การชักชวนใน เบิ่งหมู่เฮาบ่ทรงมักอ่านดูปานใดนั่น อันกฎเหล็ก หลักประกันมาตรฐานชุมชนนี่อัน ครับ ช่วงนี้ก็ ยังอำพรางนะครับ หลอกลวงปิดบังอำพรางครับ บ่ได้นะครับ บ่บ่แห่ ออกมาครับโดยเฉพาะโลโก้สินค้าต่างๆของเพิ่นนะครับหามามาเป็นได้ขาดพิษร้ายแรงครับนะครับเพราะว่า ถ้าถ้ายังปล่อยให้บุคคลใน ในอัตราการเสี่ยงเข้ามาในระบบเฮาก็ อย่าง สม่ำเสมอนะครับ ครับ นำการ การการให้ข้อมูลกัน อ่ามันจะเป็นการ ส่งเสริมกันบ่ได้ ส่งเสริมได้รับข้อมูลหรือบริบทเพิ่มเติม เพื่อบังคับให้ในการดำเนินการนะครับคือกระบวนการทุกระยะระยะนะครับ ทุกอย่างต้อง การดูแลกันอย่างสม่ำเสมอนะครับเพราะว่าที่ว่าเด็กดื่นเที่ยงคืนเพิ่นก็บ่ยอมหลับยอมนอนนะครับเพิ่นก็ ให้ผู้ใส่มีมีอายุตั้งแต่สิบแปดปีขึ้นไปนะครับหรือสิบห้ามตั้งแต่อายุสิบแปดปีลงมาห้ามครับ ครับในช่วงนี้เฮาก็ อ่าบ่ฮู้ว่าท่านที่เข้ามาใหม่นี่ทักทายได้บ่เนาะครับผม ก็ทักทายได้ก็ทักทายไปนะครับเพราะว่า อ่าท่านที่เข้ามา ต้องเข้าใจนะครับต้องเข้าใจแต่ละข้อครับ สำหรับความสมบูรณ์และความถูกต้องอ่าเริ่มต้นด้วยเหตุผลสำหรับนโยบายที่อ่ากำหนดวัตถุประสงค์ของนโยบายจึงเป็นข้อมูล ขอนำคำก่อนมาว่อนสู่ จากใจจริงมาหาสู่ จุด จุดหมายเดียวคือพี่น้องที่ให้สาระความรู้กับเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนอาชีเข้ามา เบิ่งภายหลัง เพื่อนเพื่อนอาชีมา การฆ่าตัวตายหรือการเหตุให้คนตาย และก็การทำลายตัวเราหรือตัวเขาก็สร้างครับ บ่ได้ครับ การแสวงเพราะว่าคนที่มาสร้างความอ่าอ่าบ่ไว้เนื้อเชื่อใจในระบบเฮาก็เฮาก็อืมเฮาก็บ่เชื่อใจคือกันคือกับระบบเองเฮาก็ สิขอยุติการอ่าให้ข้อมูลเพียงแค่นี้นะครับก็สิอำลาอ่าพักลงไว้ส่ำนี้ นะครับก็ที่มีเกิดขึ้นนะครับอ่ากับ อ่า หลังจากนั้นก็ติดตามเพื่อนเชื่อมโยงมาติดตาม คลิปเฮานะครับพันกันเอาไว้ ใน เอ ไอ แจ้งบอก บ่ให้ออกนอกลู่ ฟังคนหูเพิ่นแนะนำเด้อพี่น้องเด้ออาจจะว่าได้นะครับอาจว่าได้ อาจจะว่าได้แต่ว่าพิมพ์ พิมพ์เป็นข้อความบ่ได้นะครับ พิมพ์เป็นข้อความบ่ได้ตามทั้งสตอรี่เพื่อนก็จะได้มาติดตามทั้งข้อความเพื่อนก็จะได้มาติดตามทั้งภาพนิ่งอ่าเพื่อทักทายทั้งกดใจคอมเมนต์ก็กดแชร์